โทสะไม่ได้เกิดตัวเดียวนะ มันจะมี เจตสิกอื่นๆด้วย เช่นโมหะ อหิริกะอโนตตัปปะ แล้วก็อุทธัจจะอย่างเนี้ย หรือบางทีก็มีความตระหนี่ เป็นลูกน้องของโทสะโดยตรง หรือริษยาเป็นลูกน้อง โทสะโดยตรง หรือกุกุจจะก็เป็นลูกน้องของโทสะโดยตรง มันก็มาเกิดร่วมด้วย ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สุดเลยด้วย ถ้าบุคคลมีใจชั่ว ประทุษร้ายแล้ว มีเกิดโลภโกรธหลงขึ้นมา เอาโกรธก็แล้วกัน พูดอยู่ก็ตาม ทำอยู่ก็ตาม คือจะพูดอะไรก็ด้วยอำนาจโทสะ จะเคลื่อนไหวกายอะไรก็ด้วยอำนาจโทสะ เคลื่อนไหวกายก็เช่นยกมือขึ้น ทำท่าจะ ชกต่อยหรือชกต่อยไปเลย หรือหยิบอาวุธ เข้ามาทำร้าย ท่านบอกว่า ความทุกข์ย่อมติดตามผู้นั้นไป เหมือนล้อเกวียน ติดตามรอยเท้าโคตัวที่ลากไปฉะนั้น เหมือนกัน นี่แหละโทษของโทสะมันไม่ได้ประทุษร้าย เฉพาะชาตินี้ชาติเดียวนะ มันประทุษร้ายในชาติหน้า ชาติหน้าเราก็จะมีโอกาสดีที่จะได้ไปเกิด ในอบายภูมิมีสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานคราวนี้แหละโทสะเจริญเต็มที่ไปได้เลย นะ และอะไรจะเกิดขึ้น ความทุกข์ความมีภัยความเดือดร้อนทั้งหลายก็จะประเดประดังมานั่นแหละ ไม่สิ้นสุดได้ง่ายเลย คือไม่สิ้นสุดเลยนั่นแหละ เป็นไงล่ะโทษของโทสะ แต่บางคนก็อาจจะไม่สนใจ กูจะเป็นเวรกับมันทำไม ทำไมไม่ได้ นะเช่นพระเทวทัตจองเวรกับพระพุทธเจ้า ทำไมเราจะเป็นเทวทัตสอง เทวทัตสาม ไม่ได้ เราอาจจะเก่งกว่าเทวทัตก็ได้ โอ้ ขนาดนั้นเลยเนาะ พระเทวทัตท่านเอง ท่านก็ไม่เห็นว่าตัวท่านเก่งที่ไปจองเวรพระพุทธเจ้า ในที่สุด ท่านก็ต้อง ถวาย กระดูกคางและลมหายใจสุดท้ายบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้านะ ด้วยความสำนึกผิดว่าเรา เป็นเวรฝ่ายเดียว พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเวร มีแต่เมตตาให้อย่างเดียว ชนะใจเทวทัต เทวทัตก็เลยมอบชีวิตและลมหายใจสุดท้าย กระดูกคางบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยอานิสงส์อันนี้แหละ จะได้ไปเกิด เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ในอนาคตการต่อไป แล้วเราอ่ะ เราเก่งมาจากไหน แน่กว่าพระเทวทัตใช่ไหม กูจะจองเวรมึง กู เสื้อ เสื้ออะไรดีอ่ะ กูเสื้อ เสื้อเวร กูจะจองเวรกับมึง มึงก็เสื้อเวร มึงก็จองเวรกับกู เอา เวรต้องจองเวรด้วยกันเนาะ โห น่าเศร้า แต่อาตมาก็เห็น คนโกรธมาตั้งแต่รู้ความได้ และตัวเองก็โกรธ มันทำไมเป็นอย่างนี้เนาะโลก ทำไมมันต้องมาเบียดเบียน มาโกรธกัน มาด่ากัน มาทำร้ายกัน มาพูด ส่อเสียดยุยงกัน มาพูดคำหยาบ มาพูดคำไม่จริง มาพูด คำที่ไม่สุภาพ ไม่เป็นที่รักกัน ทำไมประชดประชันแดกดัน มาเป็นเวรทำไม ทุกวันตื่นเช้าขึ้นมา ทำได้ทุกวัน แม้แต่แก่จะเข้าโลงแล้ว หรือเข้าไปอยู่ในโลงแล้ว จิตใจมันยังประทุษร้ายโกรธอยู่ได้ มันคนหรือเปล่าเนี่ย หรือคนไม่ใช่คน เออ คนไม่ใช่คนนี่มันเป็นคนอะไรอะ มันเป็นคนอะไร คนแต่ร่างกาย แต่ว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่ใช่คน คือมัน ประทุษร้ายคนได้ แม่มันก็ฆ่าได้ พ่อมันก็ฆ่าได้ คนโกรธอะ พระอรหันต์นี่ฆ่าได้สบาย แยกสงฆ์ก็ได้ ทำอะไรได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้น โทษของความโกรธเนี่ยมันมีมากมายมหาศาล ไม่รู้จะบรรยายอย่างไร เอาแค่ เรา โกรธ ดินฟ้าอากาศก็แล้วกัน วันนี้ แม้ตื่นมานี่ทำไมพระอาทิตย์มันช่าง ไม่ทำหน้าที่ให้ดีเลย พระอาทิตย์ไม่ส่องแสงสว่างเลย โดนเมฆบัง เราโกรธพระอาทิตย์เป็นยังไง โกรธลมไหมมันพัดแรง โกรธฝนมันมาตกนะ การที่เราโกรธเรื่องที่มันไม่น่าโกรธ ดูสิไอ้ความโกรธเนี่ยมัน มันน่ารัก น่าทนุถนอม น่ายกย่องเชิดชู น่าสรรเสริญไหม แล้วมันสมควรจะต้องโกรธไหมเนี่ย เพราะฉะนั้น ก็จะได้นำเรื่องของคนที่ฆ่าความโกรธได้ หรือคนที่ตกอยู่ในอำนาจความโกรธมาแสดงใน สังยุตตนิกายสคาถวรรคธนัญชานีสูตรว่าด้วยผลของการฆ่าความโกรธ นี่ ข้าพเจ้าคือพระอานนทเถระได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่ง พระมีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระวิหารเวลุวันอันเป็นที่ พระราชทานเหยื่อแก่กระแต กรุงราชคฤห์ ก็โดยสมัยนั้นแล นางพรามณีชื่อธนัญชานี แห่งพราหมณ์ผู้ภารทวาชโคตรคนหนึ่งเป็นผู้เลื่อมใสยิ่ง ในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นพระโสดาบันเขาอธิบายว่า นางนี้นามสกุลธนัญชานี มีสกุลสูง เล่ากันมาว่าพวกพราหมณ์ ที่ไม่ได้สกุลธนัญชานีเนี่ยเกิดแต่ปากของพรหม แต่ว่าพราหมณ์เหล่านั้นเขาก็มี ความเชื่อดังนี้ว่าสกุลธนัญชานีนี่ ทำลายกระหม่อมของพรหมออกมา เราออกมาจากปากแต่ว่าเขาออกจาก ศีรษะของพรหมเขาก็ต้องสูงกว่านะ เฮ้อ ตลกดีเนาะ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าเราเกิดจากกรรมนะ กรรมของเรา ถ้ามนุษย์นี่มันก็เกิดจากมีไข่ของแม่แม่มีฤดู มีอยู่การอยู่ร่วมกับพ่อ ก็คือมีเชื้อพ่อเข้ามาผสม แล้วก็มีปฏิสนธิ จิตมา หยั่งลงปฏิสนธิจิตนี่ก็เป็นวิบากจิต ไม่ได้มีพรหมพรหมอะไรมา บันดาลให้เราเกิดหรือเราจะต้องไปเกิดที่ปากของพรหมที่กระหม่อมของพรหม ที่แขนของพรหมอะไรพวกกษัตริย์นี่ก็บอกเกิดจากแขนของพรหม ต้องคอยจับดาบจับอาวุธลบลาฆ่าฟัน เขาว่ากันไปเองนะ อะไรอ่ะพวกแพทย์นี่ พวกพ่อค้านี่ ไม่รู้เกิดจากอะไรอ่ะ เดาๆว่าว่าน่าจะเกิด จาก ท้องอ้าวอ้าวนี่ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ เดาเอา พวกพ่อค้าเนี่ยน่าจะเกิดจากท้อง ส่วนพวกสูตรนี่เกิดจากขา หรือว่า เท้าเพราะว่าเป็น กรรมกรชั้นต่ำแต่จันทานนี่ไม่รู้จะจำจัดลงไปยังไง ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เขา บอกว่าพวกจันทานเนี่ยมันไม่มีวรรณะ ไม่รู้จะไปจัดเป็นวรรณะสี่ได้ยังไง ก็เลยเรียกว่าพวก ไม่มีวรรณะเลวทรามที่สุดเขาว่าเอง แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า คนจะเลวเลวไซ ใช่เพราะชาติ จะสามารถดีไซใช่ชาติสม แต่คนชั่วเพราะกรรมที่ทำลงและค่าคง ดีล้ำเพราะทำเองเอากรรม นาชจาวาสโลโหติ นาชจาโหติพรามโน กามุนาวาสโลโหติ กามุนาโหติพรามโน กรรมเป็นตัวตัดสินนะ แล้วก็มาพิสูจน์ได้ ว่าจริงหรือไม่จริง ถ้าคุณเนี่ยเกิดในตระกูลสูงเลย ตระกูลพราหมณ์ตระกูลกษัตริย์เกิดจากกระหม่อมของพรหมมาเลยก็ได้ แต่คุณลองมาทำกรรมชั่วดูสิ คุณลองมาฆ่าแม่ฆ่าพ่อฆ่า ใครแต่ใครดู ลองมาลักทรัพย์เขาดู ลองมาประพฤติผิดในกามเขาดู ลองมาพูดคำเท็จคำ หยาบคายคำส่อเสียดยุยงคำเพ้อเจ้อ ลองพูดดูดิลองทำดู มีความเห็นผิดจากความเป็นจริงโอ้อันนี้ชิบหายใหญ่เลย ไม่มีความชิบหายใหญ่อะไรจะเลวร้ายยิ่งกว่าความเห็นผิดแม้แต่ความโกรธยังต้องชิดซ้าย เราไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์เนี่ยยังต้องชิดซ้ายสู้ไอ้ความเห็นผิดไม่ได้เลยนะ ความเห็นผิดนี่มันโอ้โห เป็นความทารุณอย่าง เหลือหลาย อาตมาชอบพูดชีวิต มันไม่ใช่ของเรา แน่นอน แล้วมันเป็นอะไรมันเป็นเพียงความมหัศจรรย์ของบุญ ชีวิตไม่ใช่ของฉัน เป็นความมหัศจรรย์ของบุญ และเป็นความทารุณของบาป เพราะฉะนั้นต้อง กตัญญูบุญ เนรคุณบาปตราบถึงนิพพาน สุดยอด ปาฏิหาริย์ของชีวิต สุดยอดผู้ยิ่งใหญ่ ในโลก นะ ถ้า ถึงนิพพานได้เนี่ย เพราะฉะนั้น พวกพราหมณ์ที่เขาถือกันว่าเขาเกิดมาจากพรหม เขาจะมาเหนือกว่ากรรมไม่ได้ เพราะพรหมก็เกิดจากกรรมไม่ใช่พรหมเท่มาจากไหนลอยลมมาจากไหน พรหมก็ต้องเกิดจากอย่างที่บอกเจริญฌานได้ เจริญกรรม ที่เขาเรียกว่ามหัคคตกรรมได้ก็เลยไปเกิด เป็นพรหมเพราะฉะนั้นมันจะมาใหญ่กว่ากรรมได้ยังไง นี่แหละ ต้อง เข้าใจให้ดีนะจ๊ะไม่งั้น เราก็จะถูก คนอื่นบ้าๆบอๆมาหลอกเรา ว่า เรานี่ ต่ำต้อยหรือว่าเรานี่ยิ่งใหญ่ ต่ำต้อยเพราะอะไร เพราะเองชาติตระกูลต่ำเชื้อชาติเองต่ำ สกุลเองต่ำเองไม่คน ไม่มีเกียรติมียศอะไรอ้าว แล้วใครอ่ะ เป็นคนยิ่งใหญ่ ต้องเกิดในตระกูลสูงเชื้อชาติสูงนี่เขาก็ถือกันมา แบบนี้ แล้วมันจริงไหมล่ะ มันจริงไหม ตระกูลสูง ทำไมไม่อยู่ ในพรหมโลกตลอดอ่ะ เขาจะมาเกิดเป็นมนุษย์ทำไม มนุษย์นี่มันกลางๆนะมันไม่ต่ำมันก็ไม่ได้สูง เพราะนั้น เวลาฟังอะไรต้องเอามาเทียบเคียงคำสอนพระพุทธเจ้านะ นางธนัญชานีพรามณีนี่ก็เป็นพระโสดาบันอันนี้ เขาสูงกว่าปุถุชนจริงๆเป็นอริยะบุคคล อริยะนี่แปลว่าประเสริฐทำไมประเสริฐก็เพราะว่ากำจัดข้าศึก คือความเห็นผิดได้ นี่ อริแปลว่าข้าศึก ยะแปลว่าไกลหรือกำจัด ข้าศึกอะไรที่มัน ถูกกำจัดแล้วทำให้เราเป็น อริยบุคคล ก็ตอบได้เลยว่าสักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดยี่สิบอย่างเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตนตนมีขันธ์ห้าเห็นขันธ์ห้าในตนเห็นตนในขันธ์ห้านี่ เป็นสิ่ง ชั่วร้ายที่สุดเลวร้ายที่สุด เพราะมันเป็นเหตุทำให้ เกิดกิเลสอื่นๆและทำให้เราทำกรรมดีโดยเข้าใจผิดว่าทำไปเพื่อตนเองนะทำกรรมดีกรรมชั่วอะไรว่าตัวเราได้เองมันไม่ใช่ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเอาไว้ว่า ดิโซดิสังยังตังกายิรา อันเยวาปิจยาตกา มิจฉาปริหิตังจิตตัง ปาปิโยนังตโตกะเร ดิโซดิสังยังตังกายิรา แปลว่าอะไร ความพินาศย่อยยับ ที่เกิดจากโจรเห็นโจรหรือคนมีเวรเห็นคนมีเวรทำให้กัน ยังน้อยไป แต่ความเห็นผิดจากความจริงเห็น วิปริตคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ทำความชิบหาย ให้แก่ผู้นั้นมากกว่านั้น ดิโซดิสังยังตังกยิราอันเยวาปิจยาตกา มิจฉาปฏิหิตังจิตตัง ปาปิโยนังตโตกะเร คนที่มันเกลียดกันเป็นเวรกัน โกรธกัน อาฆาตกัน หรือว่า หัวหน้าโจรมาเจอหัวหน้าโจรเห็นแล้วก็ลุกเข้าไปลุยทำร้ายกัน ไอการทำอย่างนั้นนะ ทำความชั่วความเดือดร้อนอย่างนั้นยัง น้อยไปกว่าความเห็นผิด ที่ทำความทุกข์ หรือทำความเบียดเบียนคนผู้นั้น เสียอีกนี่ และทำนองตรงกันข้ามความเห็นถูกก็ ทำประโยชน์เกื้อกูลให้มากกว่าพ่อแม่หรือญาติทั้งหลายทำให้ นตังมาตาปิตากยิรา อัญเยวาปิจยาตกา สัมมาปฏิหิตังจิตตังสยโสนังตโตกะเร จิตที่ตั้งไว้ถูกต้องแล้ว ย่อมยังประโยชน์ให้ ยิ่งกว่า มารดาบิดาหรือญาติทั้งหลายทำให้เสียอีกนี่ เพราะฉะนั้นนางมีปัญญาเห็นอริยสัจสี่ก็เลยเลื่อมใสยิ่งในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ครั้งนั้นแลนางธนัญชานีพรามณี กำลังนำพัดนำอาหารเข้าไป เพื่อพราหมณ์ภารทวาชโคตร ก็ สามีอยากจะทำบุญก็เลยไป นิมนต์ พวกพราหมณ์มา ทำบุญถวายอาหารแต่ว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นว่านางธนัญชานีภรรยานี่ก้าวเท้าพลาด ส่วนเซล้มลงถืออาหารมา แต่นางก็ มีสติเปล่งอุทานสามครั้งว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามครั้งนะ หรือนะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะ นี่แหละเป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้นมาเลย ทำไม อธิบายว่าคำว่าเปล่งอุทานก็หมายความว่า นางธนัญชานีพรามณีเนี่ยได้เปล่ง วาจา โดยปกตินี่นะ นางก็ได้เปล่งพุทโธธัมโมสังโฆ ด้วยความเลื่อมใสเพราะนางเป็นพระโสดาบัน แต่ว่าพราหมณ์สามีนะเป็นความเป็นผู้มีความเห็นผิดพอได้ยินก็ปิดหูเสีย เป็นคนกระด้างก็คือ ไม่เคารพไม่เอื้อเฟื้อ เกิดมานะความถือตรงถนนตรงเย่อหยิ่งไม่ อ่อนโยนนะเหมือนตอไม้ตะเคียน ส่วนนางพรามณีเป็นอริยะ สาวกผู้โสดาบัน พราหมณ์ให้ทานได้ให้ข้าวปายาตมีน้ำน้อยแก่พราหมณ์ห้าร้อยคนโอ้เศรษฐีใหญ่ แต่ว่าพราหมณ์ผู้ภรรยาเนี่ยก็ให้อาหารมีรสต่างๆแก่หมู่ภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ให้คนละ สรณะคนละหมู่ชน ในวันที่พราหมณ์ให้ทานพราหมณีได้ ออกมา ถวายของด้วยมือของตน เพราะว่าอยู่ในอำนาจของสามี นางเป็นโสดาบันก็เป็น ภรรยาที่เรียกว่าผู้รับใช้นะ แล้วก็เพราะว่านางเนี่ยละความตนีกำจัด มัจฉริยะความตนีได้แล้ว ถ้าเรา เป็นภรรยาของพราหมณ์ เราก็คง ไม่อยากจะมา ให้ทานกับ คนที่เราไม่นับถือ แต่ว่านาง เคารพสามีแล้วก็ไม่ตระหนี่ก็มาทำได้แต่ในวันที่พราหมณีให้ทานพราหมณ์สามีหนีออกไปจากเรือน แต่เช้าตรู่เลยนะ สำหรับวันนี้นี่ สามีก็ปรึกษากับภรรยาว่าเราจะเชิญพราหมณ์ ที่เรานับถือมาสักห้าร้อย แน่แม่มหาจำเริญพรุ่งนี้ พราหมณ์ห้าร้อยคนจากบริโภคในเรือนของเรานะ ภรรยาก็ถามว่าฉันจะทำอะไรบ้างล่ะพราหมณ์ โอ้ไม่ต้องทำอะไรหรอก คนอื่นเขาจะทำทั้งหมดแต่ว่า เจ้าจะยืนจะนั่งจะจามจะไอแล้วได้ทำการนอบน้อม แก่สมณะโลมนั้นว่านโมพุทธัสสะนโมพุทธัสสะนโมพุทธัสสะ เราควรทำนะ ก็พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราแล้วเราจะไปคิดถึงคนอื่นได้ยังไงอ่ะ อ๋อ ไอ้ไข่ช่วยด้วยอ๋อพิฆเนศช่วยด้วยอ๋อ ชูชกช่วยด้วยอ่ะงั้นเหรอ ราหูช่วยด้วยเอาอย่างนั้นเหรอแล้วจะช่วยได้จริงหรือเปล่าก็ตัวเขาเองยังช่วยตัวเองไม่ได้ ราหูยังเที่ยวมาอมจันทร์อะไรวุ่นวายอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าเนี่ย พรุ่งนี้อย่าได้ทำอย่างนี้สักวันเถอะ พูดไม่ได้นะโมพุทธัสสะนะโมพุทธัสสะห้ามพูดนะ เพราะว่าพราหมณ์ทั้งหลายได้ยินก็จะไม่พอใจเราก็จะต้อง ถูกโกรธถูกเกลียดแตกจากพราหมณ์ทั้งหลาย แต่ว่านางธนัญชานีนี่ไม่ได้สนใจ ไม่กลัว กล่าวว่าท่านจะแตกจากพราหมณ์ก็ดีจากเทวดาก็ดี ส่วนฉันระลึกถึงพระศาสดา แล้วไม่นอบน้อมไม่สามารถจะอดกลั้นอยู่ได้ โอ้พราหมณ์สามีก็ยิ่งโกรธเลยบอกว่าแน่แม่มหาจำเริญก่อนอื่นเจ้าต้องพยายามปิดประตูบ้าน ในบ้านร้อยตระกูล เมื่อไม่สามารถจะปิดปากที่จะพึงปิดด้วยนิ้วทั้งสอง ชั่วเวลาที่พวกพราหมณ์บริโภค ได้อย่างนั้นหรือ ไปปิดปากคนอื่นได้แต่ปิดปากตัวเองไม่ได้อย่างนั้นหรือ พราหมณ์แม้พูดซ้ำซากอย่างนี้ก็ไม่อาจห้ามได้ด้วยความรัก ก็ยังรักภรรยาอยู่จึงถือเอาดาบไปวางบนหัวนอนกล่าวว่า แม่มหาจำเริญเมื่อพราหมณ์นั่งประชุมกันพรุ่งนี้ ถ้าเจ้านมัสการสมณะโลนนั้นไซเราจะเอาดาบเล่มนี้สับเจ้า ตั้งแต่พื้นเท้าจนถึงปลายผมเลยโอ้โห ทำไมมัน โหดร้ายขนาดนั้นนะหาหรือโหดไปหน่อยมั้งเนี่ย เขาแค่กล่าวว่า นะโมพุทธัสสะเนี่ย โทษนี้ถึงสับสับตั้งแต่ผมจนถึงเท้าเลยเลย ทำให้เป็นเหมือนหน่อไม้ทำให้เป็นกองเหมือนหน่อไม้ แล้วก็ได้กล่าวคาถาว่าขู่เลยนะว่า ถ้าเจ้ายังอยู่ในเรือนของเราไม่ทำตามสิ่งที่เราปรารถนา ยังจะพูดอยู่ว่าพุทโธธัมโมสังโฆดังนี้ เราจะเอาพระขรรค์ก็คือดาบเล่มนี้บั่นเจ้าตั้งแต่เท้าจนถึงศีรษะเหมือนบั่นหน่อไม้นี่ เป็นเราว่าไงเนี่ยเราเป็นภรรยา แม่ศรีเรือนถูกสามีบอกอย่างนี้ทำไง ก็ต้องกลัวทีเนาะ อ่ะไม่ทำก็ไม่ทำ แต่ว่านางพรามณีผู้เป็นอริยสาวิกาไม่มีความหวั่นไหวเหมือนแผ่นดิน ไม่มีความสะทกสะท้านเหมือนภูเขาซีเนรุ แผ่นดินจริงๆแผ่นดินก็ยังหวั่นไหวได้ด้วยอำนาจลมใช่ไหม แต่ว่าใจของพระโสดาบันไม่หวั่นไหวยิ่งกว่านั้น เพราะฉะนั้นนางจึงกล่าวกับพราหมณ์ว่าท่านพราหมณ์ถ้าท่าน จะตัดอวัยวะน้อยใหญ่ของเราก็ตามเราจะไม่เว้นจากศาสนาก็คือคำสอน ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐเลย ท่านไม่อาจห้ามเราจากพระชินเจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐเป็นที่พึ่งกับเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งอาศัยของเราได้ดอกท่านจะตัดหรือจะต้มเราอ่ะต้มด้วยเลยตัดด้วยต้มด้วยเลย เราก็ ก็ตามทีเถิดเราก็ยอม เราก็ชื่อว่าเป็นธิดาของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐแล้วท่านจะทำไงมันก็ไม่พ้นไปได้เพราะว่าเราได้รับมรดกมรรคผลนิพพานมาแล้ว